กำลังบดแป้งเลยค่ะบดแป้ง อันนี้ทำสดๆใหม่ๆทำถาดต่อถาดเลยเหรอคะ อ๋ออันนี้ทำใหม่ถาดต่อถาดเลยนะคะบดแป้งสดๆเลย นี่แล้วเขาก็เอาแป้งมาใส่อีกนะคะ นี่คือการทำพิซซ่านะคะ อันนั้นมันครีมอะไรอะคะ
ซอสมะเขือเทศ
ฮะ
ซอสครับ
ซอส เขาเรียกอะไรซอสพิซซ่าเหรอคะซอสพิซซ่าอันนี้คือใส่ซอสพิซซ่าลงไปที่แป้งนะคะแป้งเขาแผ่นบางมาก แล้วขั้นตอนต่อไปเขาก็ใส่ชีสลงไปนะคะ อันนี้เป็น เมนูผักโขมนะคะผักโขมชีสใช่ไหมคะอันนี้ผักโขมชีสนะคะก็ใส่ผักโขมลงไปนะคะ ว้าวผักโขมน่ากินมาก แล้วก็ใส่ชีสลงไป ว้าว และนี่ก็เตรียมเข้าเตาอบนะคะหนูเข้าเตาอบแล้ว โอ้โห ไปแล้วเข้าเตาอบแล้ว อ๋อต้องคอยดูใช่ไหมคะ
แล้วก็ดู
อ๋อต้องคอยดู
คนไม่ดูก็ไม่
อ๋อ ต้องคอยดูตลอดเวลานะคะอบประมาณกี่นาทีคะ
ประมาณ10 นาทีครับ
10 นาทีอ๋ออบประมาณ10 นาทีนะคะ ต้องคอยดูตลอดเลยนะคะในระยะเวลาในการอบ10 นาทีนะคะ นี่ใช้ได้แล้วค่ะโอ้ นี่ออกจากเตาร้อนๆเลยนะคะนี่ แล้วเขาก็ทำการตัดนะคะ นี่คือพิซซ่าหน้าอะไรคะ
ใส่ไหมครับ
ใส่หมดเลยค่ะ อันนี้พิซซ่ามาการิต้าใช่ไหมคะ มาการิต้าแล้วก็ผักโขมอบชีสนะคะ อันคือโรยอะไรอ่ะ
อาร์ตโลครับ
อ๋อ อาจารย์ นี่ อันนี้คือเมนูมาการิต้านะคะ พิซซ่ามาการิต้า ว้าว มีพิซซ่ามาการิต้าแล้วก็ผักโขมอบชีสค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ